สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐกันมานนท์วงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบเลขที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมนายพุทธิศักดิ์เฟื่องกลางอยู่ชั้นมัธยมที่สี่ทับสิบเลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมนายศิวกรของมีกลางอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบครับ
สวัสดีครับผมนายอมรการยากลางชั้นมัธยมศึกษาที่สี่ทับสิบครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววนิดาสามารถสาเลขเลขที่สิบชั้นม สี่ทับสิบค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกีตาคงกลางชั้นม สี่ทับสิบเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีครับผมนายอัศวินเลขที่เลขที่เจ็ดชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบครับ
สาเหตุของปัญหาขยะในชุมชนเกิดจากสาเหตุด้านพฤติกรรมของประชาชน คือประชาชนทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางค่ะ
ทิ้งขยะกำจัดขยะไม่ถูกวิธีการเอาถุงพลาสติกขาดความรู้การจัดการและการจัดขยะที่ถูกวิธี
มีการกำจัดและจัดการขยะผิดวิธีร้อยละเจ็ดสิบขาดความรับผิดชอบไม่มีการใช้ประโยชน์จากขยะ
ขยะมูลฝอยมีส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดการปนเปื้อนของพื้นดินแหล่งน้ำและอากาศทำให้บ้านเมืองไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่เป็นที่เจริญของผู้ที่ได้พบเห็นส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชน การแก้ไขปัญหาของขยะมูลฝอยจึงเกิดปฏิบัติเพื่อป้องกันและแก้ไขผลเสียที่เกิดขึ้นสำหรับการป้องกันและแก้ไขที่ดีควรพิจารณาถึงต้นเหตุที่ก่อให้เกิดขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ควรจะหมายถึงมนุษย์หรือผู้ที่การขจัดหรือแก้ไขนะคะ
ที่สร้างขยะมูลฝอย
หนึ่ง ไม่ทำให้บริเวณที่กำจัดขยะเป็นแหล่งอาหาร แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ และแมลงนำโรค เช่น แมงวัน ยุง แมลงสาบ ไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนแก่แหล่งน้ำและพื้นดิน ไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นสาเหตุแหล่งความรำคาญ อันเนื่องมาจากเสียง กลิ่น ควัน ผง และฝุ่นละออง เป็นต้นค่ะ
ชำรุดเสียหาย เนื่องจากถนนโดยทั่วไปในเขตเทศบาลสภาพคับแคบไม่สามารถขยายผิวจราจรเพิ่มขึ้นได้
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ประชาชนตั้งร้านค้าและปลูกบ้านพักอาศัยอย่างหนาแน่น
ถนนบางสายใช้งานมานานมีสภาพชำรุดทรุดโทรมจำเป็นต้องปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้การจราจรเป็นไปอย่างสะดวก
ส่วนการแก้ปัญหาถนนเสียหาย เพื่อยืดการใช้งานถนนให้ยาวนานขึ้น ด้วยวิธีการฉีดสารโพลียูรีเทน ทำการอุดโพรงใต้แผ่นพื้นคอนกรีต รอบๆรอยแตกร้าว รอยตามรอยต่อที่มีการขยับตัวของพื้น พร้อมทั้งยกปรับระดับพื้นที่ที่ทรุดโทรมของถนนให้ปรับให้เสมอกันค่ะ
สรุปนะครับ เราควรมีถังขยะแยกขยะและช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชน และปัญหาถนนคับแคบทรุดโทรมเสียหาย ควรลดความเร็วรถยนต์และขับขี่อย่างระมัดระวัง
น้ำเสียเกิดจากสิ่งปฏิกูลในชุมชน เช่น น้ำผงซักฟอก และโรงงานอุตสาหกรรมลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในน้ำ และเกิดจากธรรมชาติซึ่งน้ำอยู่นิ่งไม่มีการถ่ายเท ไม่มีการหมุนเวียน และเกิดจากการเกษตร เช่น การพ่นยากำจัดศัตรูพืช และสารค้างอยู่ที่ดิน จึงทำให้เกิดน้ำเสียได้ วิธีแก้ปัญหาน้ำเน่าเสีย หนึ่ง รณรงค์ให้ชาวบ้านไม่เทน้ำซักฟอกหรือน้ำที่ใช้แล้วลงคูคลอง สอง ปลูกพืชบำบัดน้ำ สาม ใช้กังหันชัยพัฒนาบำบัดน้ำ สี่ รณรงค์ให้โรงงานอุตสาหกรรมไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำหรือคูคลอง